พี่ติ๊บวันนี้อยู่ได้ชั่วโมงเดียว ใครอยากจะขึ้นมาคุยกันไหมอ่ะ พี่อยากเว้าอีสานได้เหรอ ใช่ คือมีน้องคนนึงอ่ะเขาพิมพ์มาวันนี้ว่า เอออยากฟังอินเด็กเว้าอีสานแล้วพี่เว้าไม่เป็นอ่ะ พี่อยากให้ใครสอนพี่เว้าได้ไหมอ่ะ ขึ้นมาในไลฟ์ร่วมเว้าอีสานได้บอ ตอนนี้มีใครอยู่บ้าง สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะ อุ้ย อีกแล้วขอบคุณมากเลยน้องช้าง น้องช้างน่ารักมากเลยให้รักในฝน It's raining ขอบคุณมากขอให้น้องอ่ะ แบบมีแต่ความสุขนะ ตลอดชาติเลยนะ มีแต่สิ่งดีๆนะ ขอบคุณมากๆเลย <laughs> ขอบคุณมาก น้องใจดีมากๆเลย ให้น้องอะไรนะทำอะไรก็สมสำเร็จสมหวังนะคะ ขอบคุณน้องไอริสสำหรับอดอกกุหลาบนะคะฮัชิวเอาน้องเจ้าโฟมมาแล้ว แม่ค้างคาวเหรอคะ สวัสดีค่ะน้องตดพิศวง <laughs> น้องอะทำให้พี่อ่านชื่ออะโอโอไฮโยกาไซมาซึบิเตซัมะ <laughs> อุ้ยขอบคุณค่ะสำหรับเอ่อหัวใจสีส้มนะคะ น้องตดพิศวง น้องให้พี่อ่านชื่อเนี้ย สวัสดีค่ะพี่เอ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลย แล้วก็ขอบคุณน้องชนะทิพย์หกสิบสี่สำหรับกุหลาบด้วยหอมจังเลย ช่วงนี้ไม่ได้เข้ามาดูเลย
Wow.
พี่ติ๊บก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยค่ะหนึ่งน่าจะเกือบเดือนแล้วอะเรียกตดก็ได้สั้นเดียว <laughs> ไม่ได้อะนี่จะขำอยู่แล้วนะเนี่ยในที่สุดก็มาทัน อุ้ยน้องชาลูลูน่ารักมาก วันนั้นเราเจอกันเจอกันอีกแล้ว สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลย แล้วก็ในที่นี้มีใครเป็นคนอีสานไหมขำจนจะหัวเราะแล้วใช่ไหม ใช่เนี่ยแบบฮึบเอาไว้นะกั้นหัวเราะเอาไว้เลยอะสวัสดีครับอินเด็กโทรมาไม่ได้เจอกันนุ่นนานนะน้องบิลลี่ อะไรทำผมน่ารักจังอ๋อวันนี้เหรอคะน้องอะไรอะไรอะไร อันนี้เป็นทรงผมที่แบบมัดมั่วๆค่ะ แล้วมันก็เป็นอย่างนี้อ่ะ เช็คเน็ตแป๊บนึงได้ค่ะ จะไปเจอพี่เตียบได้ที่ไหนนะนี่ <laughs> อ่าก็ ผมรักเสียงพากย์พี่มากเลยครับ ฟังแล้วหลงรักตั้งแต่ตอนประถม <gasps> ตอนนั้นพี่อยู่อนุบาลเองนะ น้องไม่ชอบกินขนม แล้วชอบกินอะไรคะชอบเสียงพี่มากๆครับ ขอบคุณน้องเคนทิกอีอีเหรอ อีอีปะอีอีน้องตอดอ <laughs> น้องตอดอพิศวงใครก็ได้เป็นชาวอีสานมาสอนพี่ว่าวอีสานหน่อยเด้อ เสียงน่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องแพนแพนอยากเว่าอีสานได้เหรอ ใช่ คือมีน้องคนนึงอ่ะเขาพิมพ์มาวันนี้ว่าเอออยากฟังอินเด็กว่าวอีสานแล้วพี่ว่าวไม่เป็นอ่ะ พี่อยากให้ใครสอนพี่ว่าวได้ไหมอ่ะ ขึ้นมาในไลฟ์ร่วมว่าวอีสานได้บอขอภาษาเหนือฉบับอินเดีย <laughs> น้องช่างภาษาเหนือเหรอ สวัสดี สวัสดีเจ้า อินเตอร์เดียมาแล้ว สวัสดีจ้าน้องตะดะหอมจังเลยฮะฮะชิวฮะชิวน้องตะดะฮะชิวโอ้โอ้ยฟุตฟิตฟุตฟิตจมูก จมูกจะไปแล้ว อยากให้พี่ทำเสียงอะไรขึ้นมาสอนพี่เร็ว อีสานเด้อ ขออินเด็กฉบับอินเดีย <laughs> เดี๋ยวทำยังไงอะโทรมา อินเตอร์เดีย โทรมา ไม่ได้อะอากาศร้อนมากพี่รีโมทแอร์ผมหายแม่เอาไปแม่นึกว่ามือถือ อุ้ยตายแล้ว อุ้ยพี่เคยเห็นคลิปหนึ่งอะที่เขาขึ้นรถไฟฟ้า แล้วทุกคนก็ถือมือถือ แต่มีผู้หญิงคนนึงอะเขาถือรีโมท แล้วก็แบบนั่งมองชมวิว คือแบบว่าน่าจะมาจากที่บ้านแล้วก็แบบออกจากบ้านอย่างเร่งรีบนะคะ ไปทำงานโดยเอารีโมทไปแทนมือถือ น้องตดนี่ก็แบบเล่นมุกกับพี่ใช่ไหมเฉียบ น้องเคนหัวเราะเยอะเลยอ่ะ ขอบคุณน้องเกมส์มากที่มาติดตามนะคะ สวัสดีค่ะน้องอิเซ วันนี้พี่ยิ้มยังครับ ยิ้มแล้ว น้องยิ้มหรือยังคะน้องฟลุกขอบคุณนะคะสำหรับ smile love <laughs> ผมเขินนะพี่ไม่กล้าขึ้นแต่ผมสอนได้ ขึ้นแล้วมาเจอกันมาจอยด้วยกันเร็ว อยากคุยด้วยใครอยากคุยด้วยกันมาเร็ว ผมชอบสีผมของพี่ติ๊บจังเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยน้องตังลาบก้อยซอยจุถ้าสมมติเราอยากจะถามเพื่อนว่า กินลาบก้อยซอยจุไหมเป็นภาษาอีสานจะพูดยังไงคะน้องเกม หรือว่าน้องตะดะ บอกพี่ที มือนี้มาเว้านำกันครับหมู่เฮาอุ้ยขอบคุณมากน้องเคนติก เออเดี๋ยวนะ พี่ขอจดก่อนนะคำนี้เหรอ มือ มือนี่เนาะมือนี่เนาะมือนี่ มาเว้า กัน มาเว้านำกัน ขับ หมู่เฮาอย่างนี้ไหม แบบน้ำเงินน้ำเงินบลูกินลาบก้อยซอยจูบออ๋อ กินลาบก้อยซอยจูบออย่างนี้ได้ไหมคะ ต้องอย่างนี้ อืม สกิลสั่งตุยบีลิบีลิโอ้ใช่ใช่ไปดูได้นะคะ สกิลสั่งตุย มี สิบสอง ตอนซีซั่นหนึ่งนะคะ มือแรงไปใส่บอ อุ้ยขอบคุณมากทุกคนอะทุกคนเป็นชาวไทชาวใดเด้อ เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเออ thank you so much for join my team นะคะ น้องสลาวุธ มือแรงไปใส่บอ อย่างเงี้ยเหรอ อุ้ยขอบคุณน้องอลิสมากเลยอะ มือแรงไปใส่บอ คะด้วย อุ้ยอันนี้เรียบร้อย น้องเป็นคนเรียบร้อย มือนี้ฮาซิมาดูไอเตียบเว้าอีสานกันเด้อจ้า อุ้ยไม่จดละแคปแทนแล้วกัน ใครอยากขึ้นมาอยากคุยเหรอเว้าอีสานได้ไหมตอนนี้ขออันดับแรกเลย ใครก็ได้ขึ้นมาแต่ว่าเว้าอีสานกันได้ไหมคะ สวัสดีค่ะน้องแคทแคนดี้แคนดี้แคท มือแรงไปตายเครียดขับเอื้อยอุ้ยเอื้อยเอื้อยกินข้าวนำกันบออุ้ยอย่างนี้นะ มื้อนี้บ้านเฮาคือฮอนแต่ฮอนไลน์อุ้ยสนุก ไม่ลอยหรอกคะโบแซบดอกจ้า ลองศึกษาเพลงแนวอีสานดูครับช่วยได้ อุ้ยขอบคุณมากน้องเบียร์เอ่อ งับดีเสียงอินเด็กคุ้นๆ สวัสดีค่ะ โทมัส เขาเป็นตางามคักแท้อาย อุ้ย thank you so much แม่อีแม่ใช่ไหมนะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามนะคะ พี่เต้เป็นคนพากย์ตัวละครมิสุซึมุกิจากเคองปะครับ ใช่ ขอบคุณนะคะที่จำได้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ สวัสดีค่ะ น้องเดียวชนะพลเจอกันอีกแล้วมาร้องเพลงจี่หอยหน่อยครับ โอ๊ย ที่ทอดที่ทอดคือคิดถึง โอเคมา มารวม enjoy together น้องโต๊ดยินดีต้อนรับน้องโต๊ดไม่เคยเจอกันเลย ไม่เคยคุยกันเลยอะมา
สวัสดีครับ
อุ้ยเสียงเขาหล่อมากอะ
ทำไมถึงอยากทำไมถึงอยากพูดภาษาอีสานนะ
มาสอนพี่เร็ว พูดภาษาอีสานเด้อ
อ๋อ
มา
พี่อยากได้คำไหน
พี่อยากได้อะไรอ่ะ
ถ้าเป็นแบบถ้า basic เลยไหมก็ พูดไงดีอ่ะ พี่รู้จักคำว่าพี่กับน้องในอันอันนี้แล้วใช่ไหม
พี่กับน้องพูดยังไงคะ
พี่พี่ก็คืออ้าย แต่ว่าน้องนี่ก็เหมือนจะเป็นน้องนี่แหละก็เป็นน้องเหมือนกันนี่แหละ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็จะมีหลายๆคำต้องต้องดูก่อนว่าพี่จะพูดคำว่าอะไรเหมือนแบบถ้าพี่ชวนกินข้าวก็แบบ กินข้าวน้ำกันว่าสูอะไรเงี้ยแบบกินข้าวด้วยกันไหมพวกเราอะไรประมาณเนี้ย
ขออีกรอบ ขออีกรอบ อะไรนะ กิ
ชวนชวนกินข้าวใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะชวนชวนกินข้าวก็คือกินข้าวน้ำกันบอมาแบบกินข้าวด้วยกันไหม
อ่ะเดี๋ยวพี่ลองพูดนะ
อะไรเงี้ย อ่า
กินข้าวน้ำอะไรนะ กินข้าวอะไรนะ
กินข้าวน้ำกันบอ
กินข้าวน้ำบอน้ำมัน <laughs> เดี๋ยว เป็นน้ำมันแล้วจะกินน้ำมันแล้วอีกทีนะ อะไรนะ กินข้าวน้ำบอกกันเด้ออะไรนะ
กิน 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 <laughs> กินข้าวน้ำกันบอ
กินข้าวน้ำบอกกันเด้อ ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
กินข้าวน้ำกันบอ
<laughs> กินข้าวน้ำกันบอเออเออนั่นแหละพี่
โท
ใช่แล้ว
มา กินข้าวน้ำกันบอ
อันนี้ เอออันนั้นคือชวนกินข้าวแล้ว
กินข้าวน้ำกันบอ
พี่สำเนียงพี่ได้ ได้เหมือนกัน
กินข้าว
กินข้าวน้ำกันบอ
น้ำกันบอ
ใช่ถูกต้องแบบนั้นแหละ
กินข้าวน้ำกันบอ
เออนั่นแหละถูกแล้วพี่
อ่ะน้องตอบพี่
เอา กินอยู่ครับอ่ะโอเค <laughs> คือสับ
จบแล้วหนึ่งบทสนทนา เอาอีกกำลังสนุกว่าทึกสำเนียงกะอยากได้อยู่ถ้าหิวข้าวพูดว่าอะไรครับ
เออใช่ หิวข้าวก็หิวเข่า
หิวข้าว
คือข้าวภาษาอีสานอะมันจะพูดมันจะออกเป็นคำว่าเข่าเข่าหัวเข่าอย่างเงี้ยอ่าเข่า
อ๋อ
อ่า ส่วนใหญ่เขาจะพูดว่าเข่า
ข้าว
แต่มันก็แล้วแต่แต่ว่าสำเนียงขอนแก่นอะเขาพูดอย่างนี้
อืม
ใช่หิวเข่าหิวเข่าหิวข้าว
หิวข้าว
มีหยังกินบอ มีอะไรกินไหมคำว่าหยังเนี่ยแปลว่าอะไร
ขออีกรอบหนึ่ง
มีหยังกินบอ
มีหยังกินบ่
เออใช่ใช่
มีหยังกินบ่
ใช่แล้วพี่
<laughs> โทรมากั้นขำให้สิ่งนี้แล้วอะ
ไฟมายัง
เดี๋ยวท่านอื่น
ยังเลยอ้าย
ยังเลยไอ้าย
ยังดับอยู่เลย
อุ้ยเดี๋ยวสองคนนี้รู้จักกันเหรอ
<laughs> ไม่รู้จัก
เฮ้ย
บ่ฮู้จักครับ
ทำไมเหมือนรู้จักกันมายี่สิบปีอะ
ไม่ไม่รู้จักเราถามเขาเฉยไง
บ่
อุ้ยน้องน่ารักกันมากเลยอะดีจังเลยอะวอถึกสำเนียงก็ได้อยู่เอาอะ
โอ้ my gosh
มา
อืม
บอกว่าวานิลานั่นเธอใช่ไหม ทุกคนเรามาชูก้าชูการูนพร้อมกันไหม ประสานเสียง
นั่นรูน
ว่าชูก้าชูการูนวานิรูนกระเป๋าตังของเธอขอฉันนะ เรามาพูดพร้อมกันได้ไหมสามคน
กระเป๋าตังค์ของเธอ
ขอฉันนะ
กระเป๋าตังค์ของเธอขอฉันนะ
ใช่พูดให้กับน้องเจ้าพอแพรเนี่ย หัวแครเนี่ย มาพร้อมหนึ่งสองสาม
เออ
ชูก้าชูก้ารูน
ชูก้าชูการูนวันนี้ ทำไมหัวเราะเอาใหม่เอาใหม่
ผมพูดไม่ พูดไม่ทัน
แป๊บหนึ่งพี่
เอาใหม่หนึ่ง
หนูขอตั้งสติก่อน
สอง
เอาใหม่นะชูการูนก่อนใช่ไหมแล้วก็กระเป๋าตังค์
ชูก้าชูการูนวานิรูน กระเป๋าตังค์ของเธอขอฉันนะ
โอเคครับ
อ่ะ พร้อมนะหนึ่งสองสามชูก้าชู
อ่า ชูก้าชู
ชูก้า
กา
ก้ารูน
ชูก้ารูน
รูน วานิรูน
วานี่รูน
วันรูน
กระเป๋าของ
กระเป๋า
กระเป๋า
เธอ
เธอ
ตังค์ของเธอ
ขอฉันนะ
ขอฉันนะ
ขอฉันนะ คืออะไรวะเนี่ย
โยกัสตา
เราเว้าเป็นอีสานทำยังไงอะจ๊ะ
เว่าอีสาน
ใช่
เฮาเฮากับว่าเว่าอีสาน เฮาเฮาแปลว่าเรา
How แปลว่าเรา
อ่ะพี่ลองพูดเฮาแปลว่าเรา
แมน
โอเค
แมน
เฮาอยากไปเที่ยว อ่ะเดี๋ยวพี่พูดดิเฮาอยากไปเที่ยวแปลว่าเราอยากไปเที่ยว
เขาอยากไปเที่ยว เขาอยากไปเที่ยว
เราอยากไปเที่ยวเออไอ้ยสำเนียงได้นะ
อ่ะ
มุ้ยน่าหนูว่าพี่คนอีสานแน่ๆเลยว่ะ
<laughs> ก็เอ้ยสำเนียงเขาได้นะเว้ยเรารู้รู้
โอ๊ย พี่เป็นคนอีสาน
ใช่
สำเนียงเขาได้นะ
ใช่พี่ตดพี่ตดใช่
ความลับของทางการค่ะ ที่ฉันปิดไว้มาต้องนานไม่เคยบอกใครเลย ทำไมพวกเธอรู้ล่ะหืม
เพราะเพราะฉันเป็น
เป็นคนอีสานใช่ไหมล่ะ
ว่าฉันเป็นคนอีสานน่ะ มาจากแดนไกล เริ่มไม่ได้ละ
แต่เมื่อกี้พี่แต่เมื่อกี้พี่เหนื่อยยับเลยนะ
ว่าเฮา